ทุกวันนีนะ้มนุษย์ตกเป็นบาปเป็นทาตของกิเลสอาสวะคือโลภะโทสะโมหะผลก็คือเกิดความทุกข์ทรมานมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีการสูญเสียเกิดขึ้นมากมายแม้กระทั่งภัยสงครามที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนะี่ยก็เกิดมาจากกิเลส สามตระกูลใหญ่คือโลภะโทสะโมหะที่เข้าไปบกครองบงังคับบัญชาภายในจิตใจมนุษย์บังคับให้คิดให้พูดให้ทำลายล้างกันเองมวมนุษยชาติซึ่งเป็นเครือญาติเดียวกันจึงห้ามหันกันเองรบราฆ่าฟันกันเองไม่ได้ลบกับศัตรูที่แท้จริง แต่ผู้รู้ผู้มีธรรมจกักขุมีญาณทัศนะถ้ารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงนั้นไม่ใช่มนุษย์แต่คือพยายามมึนงเป็นศัตรูที่ร้ายกาจเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายที่สุดจะเอาชนะได้ก็ต้องอาศัยใจหยุดใจนิ่งเนอย่างเดียวใจหยุดจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ะจะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของมุยามานนะจ๊ะมีวาระพระบาลีที่ปรากฏในอปริหานิสูตรว่าภิกษุผู้ตั้งอยู่ในศีลสำรวมในอินทรีย์ทั้งหลายหรือจากประมาณในโภชนะมันประกอบความเพียรไม่เห็นแก่นอนไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนจเจริญกุศลธรรมเพื่อบรรุคุณน,นกระเสมจากโยคะชื่อว่าเป็นผู้ยินดีในอัปปมาตธรรมเห็นภายในความประมาทย่อเป็นผู้ปฏิบัติใกล้พระนิพพานทีเดียวการจะบลุจุดหมายสูงสุดของชีวิตคือพระนิพพานอันเป็นแดนกระเสมจากโยคะ คือกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายนั้นจำเป็นต้องดมเนินตามปฏิปทาดฏิปสัมมาสมัมพุทธเจ้าและผู้รู้ในการก่อนได้ทำเอาไว้เป็นแบบอย่างท่านสอนเอาไว้ว่าภิกษุหรือผู้เห็นภัยในสังสารวัฏจำเป็นต้องชำระสีงของตอนให้สะอาดบริสุทธิ์อย่าให้ด่างพร้อย อย่าให้ขาดหรือทะลุเพราะศีลที่บริสุทธิ์เป็นพื้นฐานที่จะทำให้การเจริญสมาธิภาวนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแต่หากรักษาศีลซึ่งเป็นส่วนหย,ยาบๆกอรักษากายละวาจาให้บริสุทธิ์ไม่ได้แล้วการชำระใจซึ่งมีความละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นก็จะทำได้ยาก สีนี่ไม่บริสุทธิ์จะเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรมแล้วก็ต้องเป็นผู้สมรวมอินทรีย์ทั้งหกคือสมรวมตาหูจม,มูกลิ้นกายใจไม่ห้หลงไหลเพลดิดเพลินไปกับอายตนะภายนอกที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์อันน่าใคร่น่าพอใจ ื่าใจไม่ไปยึดติดกับวัตถุสิ่งของภายนอกก็จะน้อมกลับเข้ามาหยุดนิ่งอยู่ภายในได้ง่ายขึ้นดังนั้นการคุ้มครองอินทรีย์ทั้งหกจึงเป็นสิ่งสำคัญที่มีส่วนช่วยให้ได้กเขาถึงฝั่งแห่งใจหยุดนิ่งได้เร็วขึ้นและผู้รู้ท่านก็สอนต่อไปอีกว่าให้รู้จักประมาณในการบริโภค หากรับประทานมากเกินไปหนังท้องตึงหนังตาก็ย่อนและจะทำให้ย่อย่อนต่อการทำความเพียรเพราะความเพียรจะเป็นเหตุให้เขาถึงทำฉะนั้นต้องไม่เห็นแก่นอนไม่เห็นแก่การกินและก็ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนต้องมันทำความเพียรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้ที่ปฏิบัติได้เช่นนี้เนี่ยแม้จะยังไม่ได้บรรลุพระนิพพานก็ได้ชื่อว่ากำลังดำเนินตามปฏิปทาของพระอริยจาติทั้งหลายอย่างน้อยก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัตาสงสารเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นผู้ย่างขึ้นสู่หนทางรพะนิพพานเมื่อบุญบาร,รมีเต็มเปี่ยม ถึงเวลาก็จะได้เข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างแน่นอนหลักปฏิบัติพื้นฐาเนเพื่อการเข้าถึงพระนิพพานเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนอกจากนี้นะีพระพุทธองค์ทรงยืนยันการปฏิบัติตามหลักเพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานนะไว้อีกว่าเมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่สีลของภิกษุ ผู้มีอินทรีย์สังวรสมบูรณ์ย่อมีอุปนิสัยสมบูรณ์เมื่อนั้นสัมมาสม,มาธิก็จะสมบูรณ์ขึ้นเมื่อสัมมาสม,มาธิมีอยู่ยถาภูตยานทัทสนะของพิกษุน์นั้นก็จะสมบูรณ์เมื่อมียถาภูตยานทัทสนะนิพพิทาวิราคะของพิสูจน์นั้นก็จะถึงความเต็มเปี่ยม บอภิกษุมีนิพิทาและวิลาคะอิมุติยานทะัสน,นะก็จะสมบูรณ์เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มีกิ่งและใบสมบูรณ์แม้สเกตของต้นไม้นั้นก็ถึงความบริบูรณ์เมื่อเปลือกถึงความบริบูรณ์กลระพีก็ถึงความบริบูรณ์แม้กันก็ถึงความบริบูรณ์ไปตามลำดับสำหรับผู้ที่เริ่มศึกษากเรื่องของพลันิพัน อาจจะสงสัยว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งได้อย่างไรรถแห่งการเกี่ถึงพระนิพพานเป็นอย่างไรจะอุปมาอุปไมยให้ทราบได้ไหมว่าสุขจากพระนิพพานมีมากกว่าสุขที่ยังตกอยู่ในภพสามอย่างไรบ้างแล้วทำไมพระผู้มีภาะเจ้าจึงทรงชักชวนในภิกษุเป็นผู้ยินดีในพระนิพพาน ไอ้มีใจน้อยไมใ,ในพระนิพานซึ่งเป็นที่สุดแห่งทุกข์อย่างเดียวแม่พปจีนดีในเบญจาก,กามาคุณทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่านิพานนั้นน่ะเป็นชื่อของความดับทุกข์ดับกิเลสท่านได้แสดงเอาไว้สองประเภทคือเสาปาติเสสนิพาน เป็นนิพพานที่สามารถเข้าถึงได้ในขณะที่มีชีวิตอยู่อยู่ในตัวของเรานี่แหละโดยมีจิตเชื่อมโยงกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ถ้าเราหยุดใจได้ถูกส่วนมีความละเอียดความบริสุทธิ์ถึงที่สุดก็จะเข้าถึงได้เป็นนิพพานของพระอริยเจ้าที่กรจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้นแล้ว แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ส่วนอนุปาติเสสนิพานเป็นเหตุว่างอยู่นอกภพสามออกไปปุถิมดกิเลสเป็นพะระอรหันต์่อขันห้าดับคือกายเนื้อแตกทำลายไปเหลือแต่ธรรมขันหรือธรรมกายก็จะถูกดึงดูดไปสู่อายตนะนิพพานนี้ให้รู้จักว่านิพพานก็ถึงได้ ในสองลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะครั้นเมื่อพระองค์ได้ตัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพธิญาณแล้วทรงทราบชัดว่ารถแห่งธรรมมีรถเดียวคือวิมุตติรถเป็นรถแห่งความหลุดพน้นที่เป็นสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนที่ทรงชี้ชวนให้ยินดีในพระนิพพานอย่างเดียวก็เพราะ โลกได้ทรงสัมผัสรสแห่งความสุขที่ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์มาหมดแล้วทรงรู้ว่าไม่มีสุขใดที่เป็นสุขล้วนๆเราะยังเจอือไปด้วยกิเลสจึงไม่เที่ยงมีทุกเจือปนแล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้เลยฉะนั้นการเอาวความสุขที่ยังตกอยู่ในไตรลักษ์มาเปรียบเทียบกับความสุข ที่ได้เข้าถึงสภาวะของพระนิพานจึงเปรียบกันไม่ได้เลยลำพังแค่เข้าถึงธรรมกายประโสดาบันเป็นประโสดาบันบุคคลพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่าโสดาปฏิผลระเสยกว่าวาเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิในแผ่นดินระเสยกว่าสุคติโลกสวรรค์และความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวงดังนั้นความสุขของผู้เข้าถึงธรรม จึงเทียบไม่ได้กับความสุขในโลกหรือในสวรรค์ความระเสิดของชีวิตวัดกันที่ความสูงส่งของจิตใจจิตใจที่สูงส่งหมายถึงใจที่ถูกยกระดับให้สูงขึ้นเหนือโลกเหนือวัตะเป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตคือผู้ได้บรรลุธรรมกายยิ่งได้บรรลุธรรมกายอารหัตเป็นพระอรหันต์ได้เมื่อไร ก็จะเสวยเอกันตบรมสุขล้วนสุขอย่างเดียวเราจะรู้จักความสุขที่เกิดจากการเข้าถึงปณิพานว่าเป็นอย่างไรก็ต้องลงมือปฏิบัติตัวเองจึงจะรู้จักเพราะพระสัธรรมที่พระองค์ในตัสสรุเป็นเอหิปัสสิโกคือเชิญชวนให้มอพิสูจน์ก็จะรู้ด้วยตัวเองผู้รู้ทั้งหลาย ท่านได้อุปมาเอาไว้ว่าหิ่งห้อยที่มีแสงน้อยก็ริบดีมีบางอาจจะเอามาเปรียบกับสสิทรดวงจันทร์ที่ส่องรัศมีสว่างไปทั่วใดเลยหยาดน้ำที่ติดอยู่ปลายเส้นผมมีอาจจะเอามาเปรียบกับน้ำในมาหาสมุทรได้เลยทุลีฝุ่นละอองที่ล่องลอยอยู่ในนาภากาศ นีอาจจะเอามาเปรียบกับผืนปฏิพีได้เลยธรรมาชาติเหล่านีนะ้ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ฉันใดความสุขทั้งหลายในโลกและจักรวาลก็ไม่สามารถเอามาเปรียบกับความสุขในพระนิพพานได้ฉันนั้นเพราะว่าพราะนิพพานเป็นเยี่ยมเป็นนิพพานสมบัติอันประเสริฐไม่ควรแก่การเปรียบที่สมบัติอันใด เปน็นอามตะสมบัติที่ยิ่งกว่าสมบัติที่มีอยู่ในมนุษยสยโลกเทวโลกพรหมโลกทั้งหมดโดยเฉพาะปฏิปทาที่จะให้ถึงพระนิพพานอันประเสริฐนั้นในโลกนี้ก็จะมีอยู่แต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นความวิเศษสุดของพระพุทธศาสนาอยู่ตรงที่มีปฏิปทาการไปสู่พระนิพพานมีเป้าหมายเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง การที่พวกเราเกิดมาในชาตินี้เนะี่ยมาพบคำสอนในพระพุทธศาสนามาพบวิชาธรรมกายซึ่งยังมีสอนกันอยู่นับว่าเป็นผู้มีโชคดีอย่างมหาศาลดังนั้นเราต้องรักษาความโชคดีนั้นนะเอาไว้และใช้โอกาสอันดีมันฝึกฝนใจในให,หยุดติ้งให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวให้ได้ เราก็จะได้ทำพระนิพพานให้แจ้งชีวิตการสร้างบารมีของเราจะได้ปลอดภยัยและก็มีชัยชนะไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อของหน่วยพรให้ทุกท่านได้เข้าถึงความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ไอ้มีสุขภาพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย,ย่ยาป่วยอย่าไข้ให้มีอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงวัญญาสว่างสวัยรู้แจ้งหเห็นแจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่มีดวงตาเห็นธรรมได้ข่าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอน